วันนี้นะคะใครที่ไปเที่ยวที่เสม็ดค่ะ อยากได้โปรแกรมดำน้ำราคาพิเศษนะคะสำหรับการเที่ยวหกเกาะฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ รับเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลการเดินทางการท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ที่ช่องยิ้มละไมนะคะ ไปเที่ยวเสม็ดทั้งทีนะคะ จะต้องไปดำน้ำค่ะทุกคน ซึ่งทะเลช่วงนี้สวยมากๆเลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นดำน้ำแค่ หกร้อย บาทค่ะ ย้ำ หกร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับการไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดค่ะ ไปเที่ยวเกาะเสม็ดไปพักผ่อนแล้วเนี่ยแนะนำให้ไปดำน้ำค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีไปที่ไหนบ้าง รับกี่โมงค่ะ น้ำหกเกาะค่ะ เราไปที่ไหนเกาะทะลุค่ะ เกาะกดดีค่ะ เกาะค้ามค่ะ และสี่เกาะค้างคาว ห้าเกาะกรวยแล้วก็เกาะปลาตีนค่ะ เกาะปลายตีนนะไม่ใช่เกาะปลาตีนค่ะ ก็ครบหกเกาะแล้วค่ะ ที่เราไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะคะ เรียกว่าคุ้มมากเลยถ้าเกิดไป กิจกรรมนี้ค่ะจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ เรือจะเริ่มจากเกาะเสม็ดนะคะ ต้องถ้าเกิดว่าใครจะไปนะ สามารถแจ้งได้เลยค่ะ เริ่มจากเกาะเสม็ดนะทุกคน มีบริการอะไรให้บ้างนะคะ มีอุปกรณ์ดำน้ำค่ะ แล้วก็ห่วงยางแฟนซีค่ะ ครบมาก โปรแกรมนี้มีข้าวกล่องด้วยนะ แล้วก็มีอาหารทานเล่นด้วย ไม่พอไม่พอยังแถมอีกค่ะ แถมถ่ายรูปใต้น้ำฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีค่ะผลไม้แล้วก็น้ำดื่มบริการด้วยนะคะทุกคน ราคาทั้งหมดที่พูดมาค่ะ ราคาเพียง หกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำค่ะ หกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ต้องจองแต่ทำยังไงฝากไปกดติดตามนะคะ ที่ช่องเอ่อ Facebook ได้นะคะ แฟนเพจค่ะ ชื่อ Go with us ยิ้มละไมค่ะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถ inbox มาในนี้ได้นะคะ เราอ่ะมีบริการค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการพาไปดำน้ำแล้วก็ไปไปเที่ยวเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ ว่าไม่ต้องไปท้ายเรือนะคะ เพราะว่าจะมีไกด์คอยดูแลเราตลอดการเดินทางเลยนะ ทุกคนนะคะ ไปแล้วปลอดภัยหายห่วงแล้วที่สำคัญค่ะเอ่อเรียกว่าเอ่อคุ้มคุ้มคุ้มในราคาแค่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ คลิปนี้เราลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยากไปเที่ยวที่ไหน อยากได้ที่พักที่ไหน หรือเคยไปเที่ยวที่ไหนแล้วเป็นยังไง เจอปัญหาอะไรเรื่องของการท่องเที่ยวมาคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแนวทางให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ อันไหนเรามีข้อมูลเราจะบอก อันไหนที่เราไม่มีข้อมูลเราก็จะไปหามาบอกแล้วกันนะคะ ยิ้มละไมไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดติดตามให้เราด้วยนะ